ให้แล้วจังสี พอเอามาให้แล้วจังสี ลูกสาวแรกก็สิได้ย้อยืนดอกเพียงหัว แล้วว่าสาธุเด้อ ร่วมงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในมือนี้พี่น้องบ้านดินเจียหัวสร้าง โน่นเกตตำบลนิคมทุกหมู่บ้านเนาะ สาธุเด้อแม่เด้อคิดอันใดไกลได้สมปรารถนาหมาย มี ลูกยิงไก่เต็มผ้างาย มีลูกสาวไก่เต็มผ้าขาว ลายย้ำพ่อเลี้ยงไงแล้วย้ำแม่เลี้ยงไงแล้วให้เป็นเจ้าเป็นนายมีเงินเดือนหลายๆให้ตุ้มพ่อตุ้มแม่ ขอให้ลูกของคุณพ่อ ขอให้ลูกของคุณแม่ ได้เป็นแพทย์อยู่ทางโรงพยาบาล ได้เป็นผู้จัดการมีเงินเดือนมากมากอันความเจ็บเจ้าดาได้ผู้บังไข่เจ้ายา มี พ่อนางเอ๋ยแม่นางเอ๋ย ไล่เป็นพ่อใส่ตนใบหน้าได้บังแดดแม่ทองไล่ลูกหลานได้สนอาศัยเอ้ยเจ้าว่าเพิงบุญ มาเรื่อยๆเบิดมือเด้อต้นผ่าป่าเอ้ย สุขานั่นสุกายพร้อมทรงใจผู้สุบอน นางหรือนอนให้อ่อนนิ่มนั่งเนื้อย่าย่อนยาน ผาละนั้นเพราะปาดิ่งแผ่นล่างลงทานอย่าวิ่งไหว และหนูขอไหวพร ชาย ไหลตาง นวลเหมือน ลาเชิญเอาพรของลา ลอยลม ไปเวิน เวิน พอง ทั้งญาติดอพี่น้อง ให้รวยล้น แม่น ดังพร พร สอน เด้อ โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ ลัน เอาพ่อเป็นสังเกตสักกันเนาะยาเนาะ ช่วงต่อไปอยากฟังนิทานก็บอกลูกบอกเต้ามักแนวใดสั่งเอายาเท่ามาเนี่ยได้ทุกรูปแบบ ลูกสาวแหล่พร้อมทีมงานก็เดินทางมาจากอำเภอพยัคฆ์นะคะปู่ย่ากับหูอยู่ดอกบ้านมาโบตำบลลานสะแก่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามน้องไส้ลาบ้านหัวหมูตำบลกามปูอำเภอพยัคฆ์อำเภอเดียวกันเมื่อนี้ค่ะก็ถือว่า